เข้าที่นะพี่น้องให้มันตรงกันเนี่ยมันจังสีงาม ตรงเนาะริมตัดเส้นถนนเนี่ยเนาะขอถนนเนี่ย มันต้องตรงกัน
ตอนนี้ขบวนริ้ว ก็ เลื่อนอย่างช้าๆ
ที่วัดไตรสิกขาครับ
เขาบอกว่าขบวนลีลาเป็นขบวนที่เป็นบุญเป็นกุศล เป็นขบวนที่มีศีลมีธรรม เราจะเดินย่างกาย เรียกว่า ทุกย่างก้าว มันเกิดขึ้นด้วย บุญเป็นกุศลจิตใจของเรามันเต็มเปี่ยม
ฮะ
ด้วยความศรัทธา
ยัง
ความเลื่อมใส ในศาสนชนแล้วก็
เอากระทายเอาตัวโทรศัพท์ของไผของมันเนาะ
วัดวาอาราม
เออ
สองย่างก้าวที่เดินเข้ามาเป็นสองย่างก้าวที่มีเต็มเปี่ยมด้วยบุญกุศล
โอ้ไม่กันสั่นเห็นอยู่รถ
เราในฐานะ
ไม่กันสั่นอยู่รถดุน
เป็นเจ้าภาพ พุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทของชาวอำเภอคำตากล้า ก็น้อมจิตน้อมใจมีเครื่องสักการะจะเป็นขันหมากเป้งพานดอกไม้ ที่รอต้อนรับพระเดชพระคุณท่านรองเจ้าคณะจังหวัดสกลนครแล้วก็พระ
เอาอีหันนี้
ระดับสังฆาธิการ ทั่วจังหวัดสกลนครก็เดินมาในริ้วขบวน ท่านผู้ใดอยากถ่ายรูป ก็ ไม่ต้องเดินเนาะถ่ายยืนถ่ายให้เป็นแถว
งานธรรมะธรรมจรนะครับที่วัดไตรสิกขา ของตำบลคำตะกานะครับ วัดพระอาจารย์สมภพนะครับ ก็ปีไก่ก็เป็นของตำบลแพทย์นะครับปีนี้ก็ตำบลแพทย์นะครับ ใช่ไหม โทษครับไปใช่ เอามาใช่ครับ
ขายแล้ว
อ้าวไม่ยากหรอก เอาถือเอา มือจับจับลงไป จับตรงๆสิ อย่าหมุนมืออะไรค่อยๆหมุนไปเลย โอ้อาจารย์สร้างเพิ่นฮอด
มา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 เร็วๆไม่เข้าข้างบนนะพี่
เออให้เนี่ยอาจารย์สั้น เดี๋ยวค่อยๆหมุนไปนะ ไปสั่งก็ได้หมุนหมุนหมุนนั่น จับอันนี้ข้อมือบัง หมุนไปเนี่ย เอาไปส่งนะครับพี่น้องข้างไกลข้างไกลเดี๋ยวผม เมื่อตัดต่อต้องให้พี่น้องเบิ่ง